สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ขึ้นมาบน สะพานอรุณอมรินทร์ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูความคืบหน้าการก่อสร้างทางยกระดับ ข้ามแยกศิริราช ตรงนี้ก็เป็นทางลงนะครับ จะมุ่งหน้าเข้าสู่แยกศิริราช แต่ว่าตอนนี้เขาทำทางลงอยู่นะครับ ผมเลยต้องเบี่ยงนะ ด้านหน้าก็จะมีทางเบี่ยงนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้าวัดอมรินทารามนะครับ ตรงนี้เขามีการก่อสร้างทางลง จากสะพานอรุณอมรินทร์นะครับ ไปแยกศิริราช แล้วก็มีทางเลี้ยวด้านหน้าโรงเรียนวัดอมรินทารามนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางยกระดับ ข้ามแยกศิริราช ก็เป็นแบบสองช่องจราจรนะครับ หนึ่งทิศทาง ความยาวก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย เมตรนะครับ เริ่มต้นจากสะพานอรุณอมรินทร์ ไปลงกรมอู่ทหารเรือ มีการติดตั้ง เรียกว่าเป็นกระจกนะ กระจก กันเสียงนะครับ ด้านบน ความคืบหน้าตอนนี้ก็เกือบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับสำหรับทางขึ้นทางลงนะ ตอนนี้ ทั้งสองด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งทางกรมอู่ทหารเรือ หรือว่าฝั่งช่วงสะพานอรุณอมรินทร์นะครับ ก็มีทางขึ้นทางลงหมดแล้ว เหลือเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเขาจะเปิดเมื่อไหร่นะ แต่จริงๆเขากำหนดไว้ ปีนี้แหละครับ ประมาณปลายปี อาจจะมีเปิดก่อนนะ เดี๋ยวผมดูก่อน เพราะว่าผมดูเนี่ยงานเขา เรียกว่าจะทับเสร็จแล้วนะครับ ก็มีการเก็บรายละเอียดนิดหน่อย ผมจะ เจาะลึกเข้าไปนะครับ ทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะ ตรงนู้นก็เป็นสะพานอรุณอมรินทร์ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูด้านล่างกันก่อน แล้วผมจะพาเพื่อนๆไปดูด้านบนนะครับ ยังไง ตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ตามกันไปเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ ขอให้ดูกันจนจบเลยนะครับ จะได้ทราบความคืบหน้าการก่อสร้างของ ทางยกระดับข้ามแยกศิริราช ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เขาทำ Sky Walk นะครับ ตรงนี้เป็น Sky Walk ตรงข้ามกับตึก ผู้ป่วยนอก ก็จะมีฝั่งตึกผู้ป่วยนอกนะครับก็มีทางขึ้นลงหนึ่งจุดแล้วก็ฝั่งตรงข้ามกันนะครับ ตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยแหละจะอยู่ใกล้ๆกับเชิงสะพาน อรุณอมรินทร์ ทางเดินลอยฟ้าหน้าอาคารตึกผู้ป่วยนอกนะครับ เรียกว่าแทบเสร็จแล้วนะครับตรงนี้นะก็มีการเก็บรายละเอียดนิดหน่อย สำหรับ Sky Walk นะครับก็จะมีตั้งแต่ช่วงตึกผู้ป่วยนอกนะจะไปถึงถนนอิสรภาพ สี่สิบสี่ ก็ทำยาวกันไปเลยนะครับ ตรงนี้ มาถึงบริเวณแยกศิริราช ถนนวังหลังนะครับ ใกล้กับแยกศิริราช ถนนวังหลังนี่วิ่งตรงไปนะตรงไปก็จะไปเป็นท่าน้ำนะครับท่าน้ำท่าเรือพันนก เขาจะปรับปรุง นะครับนอกจากมี Sky Walk จะปรับปรุงภูมิทัศน์ด้วยนะเกี่ยวกับทางเดินนะครับทางเดินหน้าศิริราชนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยทางเท้าต่างๆเนี่ยเขาจะปรับปรุง ช่วงนี้ก็อาจจะเห็นว่าอาจจะดูไม่สวยงามนะครับมีการรื้อการย้าย สำหรับการก่อสร้างนะครับมีการสร้างทางยกระดับนะ Sky Walk นะครับคนเดินแล้วก็ทางเท้าต่างๆนะ แล้วก็มีการปรับปรุงสะพานอรุณอมรินทร์นะครับที่ผ่านมานะจากสี่ช่องจราจรเป็นหกช่องจราจร การก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับก็จะเพิ่มประสิทธิภาพนะการจราจร ในพื้นที่ฝั่งธนบุรีเพราะว่าจุดนี้ก็มีรถวิ่งผ่านไปจรัญ ผ่านไปถนนประชาธิปก ตรงนี้เป็น Sky Walk หน้าวัดระฆัง ขยับขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ จาก ตึกผู้ป่วยนอกเลยนะผ่านวัดระฆังมาตรงนี้ก็เป็นอรุณอมรินทร์สิบสี่นะครับก็มีการก่อสร้างทางเดินลอยฟ้า ก็คืบหน้านะครับคืบหน้า ฝั่งตรงข้ามของผมนี่ก็จะเป็นซอยอิสรภาพสี่สิบสี่วิ่งไปก็จะเป็นถนนอิสรภาพนะครับถ้าวิ่งตรงไปนะ เขาจะมี Sky Walk ข้ามไปนะครับ Sky Walk ก็จะมาที่สุดตรงนี้นะ บริเวณปากซอยอิสรภาพสี่สิบสี่เนี่ยไปถึง ตึกผู้ป่วยนอก จาก Sky Walk นะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆนะครับขึ้น มาดูความคืบหน้าการก่อสร้างยกระดับนะยกระดับข้ามแยกศิริราชนะครับเริ่มตั้งแต่หน้ากรมอู่ทหารเรือแถวแถวซอยอรุณอมรินทร์ประมาณซอยสิบเก้า ยี่สิบเอ็ดประมาณนี้นะครับ เรามาดูความคืบหน้ากันนะบน ทางยกระดับนะครับเดี๋ยวผม จะพยายามเรียกว่าไม่ตัดเลยนะครับจะไปเรื่อยๆ แต่ว่าจะว้าไปหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้มัน เขาเรียกว่าอึดอัดจนเกินไป ระยะทางนะครับด้านบนจากกรมอู่ไปถึงช่วงกลางสะพานอรุณอมรินทร์ก็ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรนะ หรือว่า หนึ่งพันสามร้อย เมตร นี่ก็เป็นกระจกซับเสียงนะครับด้านบน ก็นะครับก็มีการติดตั้งนะติดตั้งระบบไฟ ระบบไฟเนี่ยถ้าเกิดเรามาจากกรมอู่เนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายนะครับถ้ามาจากสะพานอรุณอมรินทร์จะข้ามมาเนี่ย ไฟส่องสว่างก็จะอยู่ด้านขวา ตรงนี้เป็น ถนนอิสรภาพซอย สี่สิบสี่ ที่ผมถ่ายด้านล่าง Sky Walk เมื่อสักครู่นี้ละ ด้านนี้เป็นตึกผู้ป่วยนอก ด้านนี้ก็เป็นวัดอมรินทารามนะครับ ตรงนี้เขา ขุด ทำทางระบายน้ำ ถนนด้านหน้าเป็นถนนรถไฟนะครับ ตรงนี้เป็นการก่อสร้างนะครับ ด้านหน้าโรงเรียนวัดอมรินทาราม ผมเดินมาถึงเชิงสะพานนะครับทางขึ้นลงแล้วตรงนี้ เป็นทางขึ้นลง บนสะพานอรุณอมรินทร์ ก็นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับเพื่อนๆคงได้เห็นนะความคืบหน้าภาพรวมนะครับการก่อสร้าง ยกระดับข้ามแยกศิริราช ก็คงจะเปิดเร็วๆนี้นะครับขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกับ vnp มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ